นั่นนั่นนั่นโอ้โห ต้องให้ช่วยล้างจานเนี่ย ยังไม่เสร็จ หน่อยช่วยหม่าม้าล้างจานนะ
มาม่า
ใช่ช่วยหม่าม้าล้างจานด้วยป๊าป๊าช่วยป๊าป๊าล้างจานนะ มีต้องปรับต้องล้างให้หม่าป๊าป๊ากับหม่าม้า อันนี้ล้างเช็ดบ่อยจัง
เมา
บ่อย
เมา